เมื่อกี้ไปไหนไม่รู้คำถามคำตอบไปอยู่ไหนไม่รู้คำถามก็ สวัสดีนะครับก็พบกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากไม่ได้พบกันหลายวัน นะแต่ก็เจอกันในสื่อในโซเชียลต่างๆมาโดยตลอดนะครับก็หวังว่าทุกคนคงได้มีการพักผ่อนบ้างพอตามสมควรนะครับ พวกเราก็ไม่ได้หยุดทำงานนะเสาร์อาทิตย์ต่างๆก็คิดงานคิดต่างๆเอาปัญหามาเคลียร์มาแก้ไข นะก็เตรียมการประชุมวันนี้ด้วยเลยด้วยนะครับนายกก็มีงานทำอย่างนี้แหละนะ ก็ต้องช่วยกันเพราะบ้านเมืองมันก็มีปัญหาเรื่องโควิดอยู่อะไรอยู่เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยจะดีนะทุกคนก็ทราบดีแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ วันนี้มีการประชุมอยู่หลายเรื่องด้วยกันที่เป็นเรื่องที่เป็นความจำเป็นนะครับไม่ว่าในเรื่องของการแผนงานโครงการในเรื่องของการใช้เงินกู้นะครับเป็นระยะระยะนะเดี๋ยวคงชี้แจงกันในลำดับต่อไปนะครับ อีกเรื่องก็เป็นเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องของกฎหมายเรื่องต่างๆให้มันทันสมัยขึ้นเพราะผมได้พบปะกันหลายกลุ่มนะในช่วงที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วก็งอมอยู่เหมือนกันนะพบอยู่หลายคณะด้วยกันนะครับเรามุ่งหวังในการดูแลประชาชนทุกภาคส่วน วันนั้นก็ได้มีการพบปะกับสมาคมอสังหาริมทรัพย์ผู้ก่อสร้างต่างๆนะครับเรื่องอีคอมเมิร์ซเรื่องโลจิสติกเรื่องค้าปลีก นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ต้องขับเคลื่อนนะ ว่าปัญหาเขาอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรรัฐบาลจะสนับสนุนเขาได้ตรงไหนนะครับเราจะได้ร่วมมือกันทำงาน เราแยกงานกันไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่ามันถ้ารัฐทำราชการทำบางทีมันก็ไม่สอดคล้อง นะไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เขาเจอกันมาในผู้ประกอบการก็ต้องมาคุยกัน สิ่งสำคัญที่สุดที่รัฐบาลมุ่งเน้นก็คือทำยังไงจะให้เขาลดการจ้างงานลงให้ได้มากที่สุดลดการเลิกจ้างพนักงานให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นมาตรการที่ออกมาเนี่ยบางที เราก็จำเป็นนะในช่วงโควิดนะ รัฐบาลจำเป็นต้องดูแลลูกจ้างพนักงานอย่างไรอันนี้ก็ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลไม่ได้มุ่งหวังจะไปช่วยเหลือผู้ประกอบการรายใหญ่อะไรทั้งสิ้น แต่อย่าลืมว่าเขามีลูกจ้างพนักงานอยู่ข้างล่างเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูตรงนั้นในการที่จะจัดหางบประมาณเพิ่มเติมให้เท่าที่เป็นไปได้นะครับ เรื่องของอีคอมเมิร์ซเรื่องอะไรต่างๆก็ให้มีการหารือกับ DE แล้ว ในเรื่องของการ อะไรล่ะ เรื่องจะทำแพลตฟอร์มต่างๆเกี่ยวกับการค้าการพาณิชย์ต่างๆผมก็คุยกับกระทรวงพาณิชย์กระทรวง DE ว่าเราจะทำยังไงที่จะใช้แพลตฟอร์มของประเทศไทยที่มีอยู่แล้วเดิมในขณะนี้ให้มันสามารถจะกว้างขวางมากยิ่งขึ้นถ้าเราทำขึ้นมาใหม่บางทีก็ไม่ทันเวลานะเพราะนั้นก็จะร่วมมือกันได้อย่างไรโดยการใช้ อะไรความร่วมมือระหว่างกันในการปรึกษาหารือในการทำงานร่วมกันนะครับไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับใคร สิ่งวันนี้ที่เรากำลังพิจารณาอยู่ไอ้เรื่องที่มีข่าวว่าจะแจกเงิน 2-3 พันยังไม่ได้พิจารณาในครม.เลยนะครับเป็นข่าวที่ออกไปยังไม่ได้มีรายละเอียดเลย วันนี้รัฐบาลมุ่งเน้นว่าเงินถ้าจะดูแลตรงนี้ก็ต้องดูแลผู้ประกอบการรายย่อยค้าปลีกอะไรนี้อย่างไรแม่ค้าพ่อขายข้างล่างเนี่ยทำไงเขาเดือดร้อนแต่มันก็ต้องมีกลไกนะครับต้องกำลังพิจารณาอยู่มันต้องมีการไม่งั้นเราข้อมูลมันไม่พร้อมระบบการจ่ายเงินโดยตรงมันก็ไม่พร้อมต้องใช้เวลานะครับอันนี้ก็ขอกราบเรียนให้ทราบแต่ยืนยันว่าไม่นิ่งนอนใจนะครับในการที่จะให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสซื้อของจากร้านค้าปลีกข้างล่างเนี่ยนะฮะไม่ใช่ผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ วันนี้ก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของในช่วงนี้ที่เราต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่เราพึ่งพาการส่งออกกับการท่องเที่ยวพอมันเกิดปัญหาขึ้นมา2อย่างประเทศเราก็เศรษฐกิจมันก็ตกต่ำมากเพราะรายได้ประเทศก็ลดลงมันจำเป็นต้องสร้างเศรษฐกิจใหม่นะครับที่เราจะกำลังทำให้เกิดขึ้น ถึงแม้เรามีแผนงาน EEC แล้วก็ตามนะวันหน้าเราก็ต้องหาโครงการขนาดใหญ่ ในการที่จะลงทุนในประเทศไทยให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อจะเพิ่มรายได้อันนี้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของเราทุกอย่างเราใช้เวลาในการก่อสร้าง EEC ก็ต้องเริ่มมา 5 ปีแล้วนะก็ไปได้ระยะหนึ่งเพราะนั้นต้องหาโครงการใหม่นะเรากำลังดูว่าเราจะเชื่อม การไปมาทั้งสองฝั่งตะวันตกตะวันออกได้อย่างไรนะ นี่ควรจะมีไหมศึกษาในเรื่องของแลนด์บริดจ์อะไรทำนองนี้นะกำลังให้แนวทางไปศึกษากันอยู่นะครับ ผมคิดว่าก็จะช่วยในเรื่องเศรษฐกิจระยะยาวได้ในโอกาสต่อไปนะครับการขนส่งข้ามฝั่งตะวันตกตะวันออก อ่าวไทยกับอันดามันเนี่ยนะท่าเรือต่างๆก็ต้องพัฒนาทั้งหมดอันนั้นคืออยู่ในยุทธศาสตร์ชาติที่ต้องเดินต่อไปนะครับการต่อการศึกษาขั้นตอนการลงทุนนะครับต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจระยะยาวนะครับ เรื่องต่อไปวันนี้ที่อยากจะกล่าวเรียนให้ทราบคือเรื่องของไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามวันนี้กฎหมายประชามติ นะเราก็ได้เร่งดำเนินการในการร่างนะ ในเรื่องของพรบฉบับใหม่ออกมานะครับก็เท่าที่ทราบจากกกต.ชี้แจงวันนี้นะ ว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าหากมีการ ทำประชามติ นะในการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่างๆนี้มันใช้ประมาณทัก2 ครั้งอะ ทำมติ2 ครั้งเป็นอย่างน้อยนะ ไอ้ครั้งที่3เนี่ยถ้าสภารับรองมันก็ไม่เป็นไรอันนี้มันมี2 ครั้งละเอียดก็เดี๋ยวไป ทักถามกันเองแล้วกันถ้าที่ผมทราบผมคำนวณว่าจำนวนเงินเท่าไหร่เขาบอกว่าปกติมันใช้ประมาณ 3,000 ล้านนะคราวนี้ถ้าโควิดมันก็ประมาณ 4,000 เพราะว่าสถานที่ลง คะแนนเนี่ยมันจะต้องกระจายให้น้อยกว่า 1,000 คนนะ มาเหลือ600 600ไอ้จุดพวกนี้มันก็ต้องมากขึ้นมากขึ้นนะต้นทุนมันก็มากขึ้นในเรื่องของต้นทุนของกกต.ต้นทุนของเอกสารต้นทุนของรัฐสภา มันตกเฉลี่ยแล้ว มันก็ประมาณครั้งละ 4,000 หรือ 5,000 ล้านประมาณนั้นนะ โอเคผมไม่ได้ว่าอะไรผมเล่าให้ฟังเฉย อย่าหาว่าผมไม่สนับสนุนก็แล้วกันนะถ้าไม่สนับสนุนผมก็ไม่ทำกฎหมายประชามติหรอก นะ ปกติมัน 3,000 ถ้าโควิดก็อีก 1,000 คราวนี้ปรากฏว่าไอ้ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายกกต.อีกค่าส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของสภาเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องดำเนินการก็ประมาณทั้ง 5,000 นะ ครั้งละ 5,000 คนนี้การหนึ่งก็คือในเรื่องของการเลือกตั้งอบต.เลือกตั้งท้องถิ่นก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันหนึ่งก็ 2-3 พันเนี่ยนะก็จะจัดให้นะปีนี้การเลือกตั้งท้องถิ่น ทั้งอันใดหนึ่งก่อนนะเพราะมันทำพร้อมกันไม่ได้มันต้องเว้นระยะ60 วันอะไรทำนองนี้เพราะมันมีขั้นตอนในการดำเนินการหลายอย่างด้วยกันเรื่องท้องถิ่นนะครับ ต่อไปคือเรื่องการให้ความสำคัญกับการปรับปรุงกฎหมายอำนวยความสะดวกนะครับผมกำหนดไปแล้วว่าวันนี้ที่เราทำมาไม่ว่าจะเป็น Single Window One Stop Service ก็ยังมีปัญหาอยู่พอสมควร เรื่องการลด ระยะเวลาในเรื่องของการขออนุมัติอะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็ยังช้าอยู่นะขณะเดียวกันผมก็ให้กวดขันในเรื่องของการทุจริตเรียกรับผลประโยชน์ด้วยในการที่จะทำให้ล่าช้าเนี่ยนะผมจะลงโทษสถานหนัก เรื่องพรกฉุกเฉินสายแม่ภาคใต้สี่อำเภอสงขลาวันนี้ก็มีการ ต่อในพื้นที่เดิมที่ยังมีความแรงอยู่แล้วก็ปรับลดอำเภอแม่แก่นออกไปอันนี้เป็นธรรมดาจะเห็นว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยมันใช้เมื่อจำเป็นเมื่อไม่จำเป็นก็ปลดออกไปถ้ามันไม่ดีก็ต้องคงประกาศใหม่ สถานการณ์มันลดลงความแรงขึ้นในอำเภอแม่แก่นนะครับในปัจจุบันแต่ที่มันก็ดีขึ้น นี่ให้เข้าใจด้วยว่าพรกฉุกเฉินก็มีไว้อย่างนี้ นะวันหน้าพรกฉุกเฉินเรื่องโควิดมันก็ลดลงได้ถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วนะ เพราะว่ามันต้องการบูรณาการกฎหมายของทุกหน่วยงานไม่งั้นทหารตำรวจมันก็ลงไปทำงานตรงนี้ไม่ได้เพราะเป็นเรื่องสุขภาพ แล้วอะไรล่ะกฎหมายของสธเนี่ยมันก็เป็นกฎหมายเรื่องสุขภาพอย่างเดียวมันทำอย่างอื่นไม่ได้ใช้ดงใช้แดนมันปิดอะไรลำบากนะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของการบูรณาการกฎหมายทุกกฎหมายไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมนะยืนยันไม่เกี่ยวกัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้ก็ได้ เห็นชอบมาตรการในการจ้างงานนิสิตนักศึกษาจบใหม่จำนวนประมาณ 260,000 ตำแหน่งนะ จ้างงาน 1,000 เท่าไหร่12 เดือนมั้ง นะทั้งปวช ปวส แล้วก็ทั้ง นักศึกษาปริญญาตรีด้วยนะ แล้วอันนี้ไม่รวมความไปถึงการจ้างงานอื่นๆอีกด้วยก็คาดว่าประมาณสักล้านคนนะ อันนี้เป็นงบประมาณของแต่ละหน่วยงานแต่ละกระทรวงใช่ไหมอันนี้ก็คงก็จะมีการเปิดเอ็กซ์โป อีกทีหนึ่งของกระทรวงแรงงานนะเดี๋ยวคงแจ้งให้ทราบอีกทีแล้วกัน รู้สึกจะมีกำหนดอยู่แล้วมั้งลองหามาให้ผมหน่อยสิ นอกจากมาตรการจ้างงานที่ผมพูดไปแล้วว่าในเรื่องของหลักการในการกระตุ้นค่าใช้จ่าย นะลดค่าครองชีพค่าการบริโภคต่างๆดูแลหาบเร่แผงลอยตอนนี้กำลัง ศึกษาแล้วก็ขออนุมัติหลักการขึ้นมานะให้มันชัดเจนเกิดขึ้น ว่าให้ใครเท่าไหร่ยังไงตรงไหนนะมันให้ถึง มือผู้ ยากไร้จริงๆนะส่วนหนึ่ง อีกการหนึ่งที่อนุมัติไปก็คือโครงการปรับปรุงสหกรณ์ทุกสหกรณ์ของเราประมาณวงเงินทั้ง 2,000 ล้านนะ อันนี้เพื่อให้พัฒนาไปสู่ ความทันสมัยไปสู่ความพร้อมในเรื่องของการดูแล ภาคประชาชนด้วยในเรื่องของการผลผลิตทางการเกษตรหรืออื่นๆด้วยนะครับ 2,000 ล้าน อีกการก็คือเรื่องโครงการเชียงใหม่ แกสโตรโนมีท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ล้านนานะครับแบบใหม่ประมาณ48ล้านบาท เพื่อยกรายได้เกษตรกรผู้ประกอบการเพิ่มขึ้น250ล้านบาทนะครับใช้เงินลงทุนประมาณ48ล้าน คล้ายๆกับมิชลินนะนำท่องเที่ยวสตรีทฟู้ดเพิ่มในเชียงใหม่ก็เป็นการนำร่องซึ่งวันหน้าก็ต้องสนับสนุนในพื้นที่อื่นต่อไปนะครับ เรื่องประกันสังคมวันนี้กระทรวงแรงงานดำเนินการอยู่นะครับซึ่งมีคนตกค้างที่ไม่ได้รับอยู่ ในช่วงที่หนึ่งที่ผ่านมานะ คือผู้ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ไม่ครบ6เดือนไม่ต่างๆเหล่านี้ นะยังติดค้างในเรื่องของการแจ้งบัญชีธนาคารต่างๆนะก็จะขอเลื่อนจ่ายไปเดือนตุลาคมนะครับประมาณ 50,000 กว่าราย ตรงนี้นะฮะมันต่อเนื่องจากโครงการที่แล้วนะครับ เรื่องเศรษฐกิจก็โดยรวมก็สถานการณ์หลายตัวก็ปรับดีขึ้นตามลำดับนะครับจากสถานการณ์ภายในของเรา ในเรื่องการผ่อนคลายมาตรการการป้องกันแพร่ระบาดถึงแม้จะมีการตรวจพบเราก็สามารถติดตามได้ทั้งหมดในขณะนี้มาตรวจสอบแล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยอยู่นะครับก็ขอให้ทุกคนอย่าตื่นตระหนกอันนั้นคือเป็นการทดสอบว่าระบบเราเป็นยังไงนะเราก็ทำได้ดี นะครับในระดับที่น่าพอใจนะครับในส่วนชายแดนผมก็กำชับ ตลอดเวลานะครับที่ผ่านมาก็มีการเพิ่มกำลังต่างๆซึ่งทหารตำรวจที่อยู่ในชายแดนก็ไม่ได้พักบ้านนะเพราะให้เขาอยู่เพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้นมันต้อง ลดอัตราการลาพัก ตามวงรอบเขาลง แล้วก็ขอให้กำลังใจเขาด้วยในความเสียสละของเขารวมความถึงเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของการจราจรในเรื่องของการดูแลวันหยุดยาวต่างๆเหล่านี้ ในเรื่องวันหยุดยาวเนี่ยผมพิจารณาดูแล้วหารือครม.แล้วผมจะพิจารณาหาวันหยุดให้มากขึ้นในระยะต่อไปเพราะเห็นว่ามีการท่องเที่ยว มีการหมุนเวียนมีการใช้จ่ายเงินในการท่องเที่ยวมากขึ้นก็ทำให้ธุรกิจหลายอย่างดีขึ้นบางพื้นที่บางจังหวัดแน่นเต็มไปหมด นะอันนี้ก็ขอให้ ทุกคนได้ช่วยกันท่องเที่ยวในประเทศมันจะช่วยให้ทำให้ ห่วงโซ่ต่างๆมันขับเคลื่อนไปได้ถึงแม้ว่าจะไม่ดีเท่าเดิมนะแต่อย่างน้อยก็ต่อลมหายใจให้กันและกันนะครับ วันนี้ในส่วนของ กระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคทั่วไปเดือนสิงหาคมลดลง0.5 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งไม่มีการแพร่ระบาด ลดลงเพียง 0.5 นะครับลดลงน้อยที่สุดในรอบ 6 เดือนนะครับ การเพิ่มต่อเนื่องของราคาอาหารสดผักสดต่างๆนะครับสุกร นะ ก็ดีขึ้นนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาท ต่อดอลลาร์สหรัฐอเมริกาก็นี้ขึ้นอยู่กับธนาคารสหรัฐด้วยสถานการณ์ในประเทศสหรัฐด้วยสถานการณ์ก็ดีขึ้นในปัจจุบันนะครับทำให้เงินบาทเราอยู่ที่31บาท31บาท34สตางค์นะครับ ต่อดอลลาร์ อ่อนค่าลงนะครับจากสัปดาห์ก่อนก็เป็นผลดีกับเราด้วย คราวนี้เรามาดูสถานการณ์เศรษฐกิจต่างประเทศมาให้เกิดข้อเปรียบเทียบอันนี้ผมเอาไกลๆก่อนแล้วกัน นะในเรื่องแรกเรื่องรัฐบาลสหรัฐปฏิเสธการเข้าร่วมโครงการพัฒนาโควิด -19 กับนานาชาติแต่ของเราได้ร่วมกับหลายๆชาติอยู่นะทั้งในประเทศด้วยอะไรด้วยสนับสนุน ในหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับโดยใช้กองทุนวัคซีนแห่งชาตินะดูแลในกลุ่มที่มีความก้าวหน้านะเป็นการบริหารงานของหน่วยงานไม่ว่าจะโรงพยาบาลจุฬาอะไรก็แล้วแต่ศิริราชต่างก็ดูแลหมดมีกองมีเงินอยู่ตรงนั้นแล้วพันล้านนะครับขั้นต้น อันนี้กลับมาดูฝรั่งเศสดิ วันนี้เขาเตรียมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาวเป็นวงเงินสูงถึง100,000 ล้านยูโรเท่าไหร่เนี่ย8 ล้านล้านมั้งหรือ5 ล้านล้านประมาณนั้นนะ ก็เป็นเงินเยอะนะเราเพียงแค่ล้านล้านนะแต่เราก็มีขีดสามารถในการผ่อนชำระนะต้องดูด้วย อันนี้เขาทำแบบเดียวกับเราเลยนะกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาวะชะลอตัวด้วยการส่งเสริมการจ้างงานการกระตุ้นการเติบโตเศรษฐกิจในระยะยาว เขาคาดว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 160,000 ตำแหน่งภายในปี 2564 เราทำแต่ว่านิสิตนักศึกษาก็ 26,000 ไปแล้ว นะอื่นๆของเราอีกนะส่งแรงงานหรืองานในส่วนของข้าราชการก็มีอยู่จ้างงานนะครับ แล้วก็คาดว่าจะช่วยเศรษฐกิจฝรั่งเศสกลับมาระดับเดียวกันของช่วงการก่อนการเกิดระบาดโควิด -19 ภายใน 2565 นี่ฝรั่งเศสเขาประเมินอย่างนี้นะ ของเราก็คือของเราจะทำยังไงกันเพราะตลาดต่างๆแล้วก็ตลาดต่างประเทศเกือบทั้งนั้นนะส่วนใหญ่อะเพราะเราพึ่งพาการส่งออกไง เศรษฐกิจออสเตรเลียไตรมาสที่2ลดลง7.0% ออสเตรเลีย นะ เป็นประเทศที่มีรายได้สูงนะต่ำสุดในรอบ61ปี ลดต่อเนื่องจาก0.3% เป็นถือว่าเป็นการลดลงเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิครอบ29ปีนะของออสเตรเลียเศรษฐกิจออสเตรเลียจากโควิด -19 นะมีผลจากไฟป่าผลจากภาคการท่องเที่ยวการบริโภคภายในประเทศก็เหมือนกันนะ อาจจะมากกว่าเราด้วยบางอย่างนะ การเปลี่ยนแปลงที่ดูดีขึ้นก็คือสินค้าเกษตรที่เพิ่มขึ้นได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 14-15% ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หัวมันสำปะหลังปาล์มทลายน้ำหนักมากกว่า15กิโลกรัมยางแผ่นดิบชั้น3สุกรขุนพันธุ์ผสม น้ำหนักมากกว่า100กิโลกรัมไก่รุ่นพันธุ์เนื้อไก่ไก่สดคละนะที่ลดลงก็ได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลินาปีเพราะนาปีมันทำปีละครั้งใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรับรู้ไปทั่วกันนะ มันเศรษฐกิจโดยรวมเขาก็ต้องวิเคราะห์มาจากตัวเลขจากอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นตัวเลขที่มีทั้งตกมีทั้งตกช้าลงมีอะไรเหล่านี้คือถ้าเราบอกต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 กทั้งหมดมันก็ไม่มีความเชื่อมั่นเลยนะต้องช่วยกันเอาข้อเท็จจริงมาพูดแค่นั้นก็พอแล้วไม่ต้องไปบิดเบือนให้ผมเลยนะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันต้องมีตกแล้วมันมีขึ้นมีชะลอตัวมีช้าลงนี่แหละคือสิ่งที่มันประเมินได้ว่ามันดีขึ้นหรือมันแย่ลง นะรัฐบาลทำอย่างเต็มที่นะครับ เรื่องการพัฒนาการน้ำวันนี้ก็สั่งการไปหมดแล้วนะก็กำลังทำอยู่นะทุกเรื่อง ข้อสำคัญต้องให้ประชาชนเข้าใจด้วยนะครับ เรื่องของชุมนุม ก็ใครพูดอะไรมาก็ไปหาคนนั้นแล้วกันนะใครที่เปิดเผยเอกสารต่างๆผมก็ไม่ได้ไปกำชับบัญชาอะไรเป็นพิเศษหรอกก็ดูแลให้เขาปลอดภัยนั่นแหละนะ ก็ถือว่า เป็นการชุมนุมหากว่าชุมนุมโดยไม่รุนแรงก็ว่าไปนะตามสิทธิของท่าน เรื่องพรบออกเสียงโอเคอยู่แล้วนี่ เป็นกฎหมายให้กกต.สามารถจัดทำประชามติควบคุมการออกเสียงให้เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย คราวแล้วที่เขาทำไปพร้อมกับเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะอะไรประหยัดงบประมาณเนี่ยทำอีกครั้งกับ3,000เนี่ย นะผมไม่ได้อ้างเหตุผลตรงนี้นะว่าจะทำหรือไม่ทำนะอยากจะทำก็ทำไป รัฐบาลก็ต้องเตรียมงบประมาณเหล่านี้ไปด้วยนะครับ ชายแดนผมพูดแล้วนะเตรียมความพร้อมให้หมดแล้ว เรื่องของอันนี้เรื่องสำคัญที่ผมอยากยืนยันผมยืนยันแล้วผมรับไม่ได้เรื่องบอสเนี่ย แล้วผมให้มีกรรมการออกมาได้มีการตรวจสอบมาชั้นต้นเดี๋ยวข้อมูลต่างๆคราวนี้ผมได้ให้อาจารย์วินุแล้วผมก็ได้คุยกับทางปปท.แล้วเอาข้อมูลทั้งหมดไปสังคายนามาสังเคราะห์มาแล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกคนโน้นคนนี้มาอะไรมาจะเปิดเผยตอนนั้นแหละไม่ต้องกลัวหรอกจะปิดได้ไงปิดไม่ได้ แต่ใครเกี่ยวข้องตรงไหนก็ต้องออกมาหมดอ่ะเดี๋ยวปปท.เขาต้องรวบรวมบูรณาการก่อนนะจ๊ะอันนี้เราไปพูดเองก่อนมันก็ดูไม่ค่อยดีมั้งนะเพราะผมเป็นรัฐบาลไงผมเป็นนายกไงไปก้าวเกี่ยวเรื่องยุติธรรมมากๆมันไม่ดีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเปิดไปเพราะผมอำนวยความสะดวกให้เขาดำเนินการได้อยู่แล้วโอเคไหมล่ะนะ
กระแสในวันที่เพิ่มเรียกร้องมีกระแสสังคมที่เขาเรียกร้องอยากให้ดำเนินการถึงขั้นสูงสุดกับคนที่เกี่ยวข้อง
ก็นี่ไงเรา
ที่มีรายชื่อว่า
ก็นั่นไงเราก็เดี๋ยวเขาเปิดเผยรายชื่อมากี่คนเอาบอกตอนนี้มันผมก็เท่ากับผมเอามาพูดเองไม่ใช่รายชื่อเขาส่งมาผมก็ส่งให้ปปท.เขาไปเดี๋ยวปปท.เขาจะเรียกคณะนี้มาสอบตำรวจ ใครที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอ่ะผมพูดถึงตำรวจอ่ะนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีการดำเนินคดี โอเคไหม ตามกฎหมายนะ
ท่านนายกค่ะกระแสข่าวเราก็ฟังหลังจากเนี้ยค่ะ
เฮ้ย ไปกลับบ้านเลย
นายกถามเรื่องอื่นก็ได้ค่ะนายกเรื่องแลนด์บริดจ์นิดนึงว่าถึงไหนแล้วเก็บโมเดลด้วยค่ะท่านนายก นายกโมเดลด้วยค่ะท่านนายก